แร่แกรไฟต์ต้นกำเนิดวัสดุแห่งอนาคต รู้หรือไม่แร่แกรไฟต์คือไส้ดินสอที่ทุกท่านใช้กันอยู่ทุกวัน และหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านเครื่องเขียน มีองค์ประกอบของธาตุเช่นเดียวกับราชาแห่งอัญมณี อย่างเพชรและถ่านหิน ซึ่งธาตุที่ว่านั้นก็คือคาร์บอน แต่แตกต่างกันที่ลักษณะการเกิดและการเรียงตัวของธาตุคาร์บอน จึงส่งผลให้แร่แกรไฟต์มีลักษณะรูปร่าง และความแข็งต่างจากเพชร นอกจากนี้แร่แกรไฟต์ยังนำไปทำขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ เป้าหลอมโลหะชนิดทนไฟ และน้ำมันหล่อลื่นอีกด้วย แร่แกรไฟต์หรือแร่ดินสอดำนั้นจะมีการเรียงตัวของคาร์บอนเป็นแบบผลึกรูปหกเหลี่ยมซ้อนกันหลายๆชั้นเหมือนขนมชั้นมักพบในลักษณะของริ้วแผ่นบางหรือเป็นเกล็ดทึบแสงผิวผลึกมีความวาวแบบโลหะความแข็งระดับ หนึ่งถึงสอง เล็บขูดเข้าเป็นรอยสีผงเป็นสีเทาเข้มถึงดำใช้มีดตัดหรือเฉือนได้เมื่อเอามือลูบจะรู้สึกลื่นและมีรอยดำติดมือแร่แกรไฟต์พบได้ในหินหลายชนิดโดยเฉพาะหินแปรมักเกิดจากการแปรสภาพของหินที่มีเนื้อเป็นคาร์บอนและมีต้นกำเนิดจากสารอินทรีย์หรือเกิดร่วมกับสายแร่อื่นๆในสายแร่น้ำร้อนนอกจากนี้ยังพบในหินอัคนีหลายชนิดรวมถึงพบในหินอุกกาบาตเนื้อเหล็กด้วยประเทศไทยนั้นพบแร่แกรไฟต์ในหินแปรทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่พะเยาและเชียงรายอีกทั้งยังพบในหินเพกมาไทต์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และในหินแกรนิตจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยในรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งคันต้องใช้แร่แกรไฟต์ถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบที่ใช้เป็นขั้วแอโนดของแบตเตอรี่ ซึ่งแร่แกรไฟต์ทำให้แบตเตอรี่ชาร์จได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และมีความจุพลังงานสูง ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ข้อมูลจากสำนักงานสำรวจทางธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส จี เอส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าปริมาณการผลิตแกรไฟต์ทั่วโลกทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านตัน โดยประเทศจีนเป็นผู้ผลิตแกรไฟต์รายใหญ่ที่สุดของโลก มีปริมาณการผลิต หนึ่งจุดสองสาม ล้านตัน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด ของการผลิตแกรไฟต์ทั่วโลก รองลงมาคือมาดากัสการ์ มีปริมาณการผลิต หนึ่งแสน ตัน และโมซัมบิก มีปริมาณการผลิต เก้าหมื่นหกพัน ตัน ส่วนปริมาณสำรองของแร่แกรไฟต์ทั่วโลกมีประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านตัน โดยอันดับหนึ่งคือประเทศจีน มีปริมาณสำรอง เจ็ดสิบแปด ล้านตัน รองลงมาด้วยบราซิล มีปริมาณสำรอง เจ็ดสิบสี่ ล้านตัน และโมซัมบิก มีปริมาณสำรอง ยี่สิบห้า ล้านตัน สำหรับประเทศไทยยังไม่มีการผลิตแร่แกรไฟต์แต่ข้อมูลจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีปริมาณการนำเข้าแร่แกรไฟต์จากต่างประเทศ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาทนอกจากนี้แกรไฟต์ยังเป็นต้นกำเนิดของวัสดุแห่งอนาคตอย่างกราฟีน จากการค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ ด้วยการใช้เทปใสแยกชั้นอะตอมของคาร์บอนที่เรียงต่อกันเป็นชั้นๆ ให้มีความหนาเพียงหนึ่งอะตอมออกมาจากแกรไฟต์ทำให้กราฟีนมีความแข็งแกร่งมากกว่าเพชรแต่มีความยืดหยุ่นสูง น้ำหนักเบา และโปร่งใส อีกทั้งยังเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองแดงอีกด้วย กราฟีนถูกนำมาประยุกต์ใช้งานในภาคอุตสาหกรรมหลายด้าน รวมไปถึงรถยนต์ อี วี ด้วย โดยการพัฒนาประสิทธิภาพด้วยการนำกราฟีนเข้ามาเป็นส่วนผสม ที่สำคัญคือประเทศไทยสามารถผลิตกราฟีนเองได้ โดยมีโรงงานต้นแบบอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งถือเป็นวัสดุสำคัญที่จะมาพลิกโฉมนวัตกรรมแบตเตอรี่ทางเลือกต่อไปในอนาคต ภายในแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า นอกจากจะมีแร่แกรไฟต์แล้ว ยังมีแร่นิกเกิลเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักด้วย ซึ่งสามารถติดตามนิกเกิลได้ใน อี พี ถัดไป ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารและความรู้จากกรมทรัพยากรธรณีกันด้วยนะคะ